พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม
หลุมพรางของทางเดินปฏิบัติ ที่นักปฏิบัติ ปฏิบัติกันมาก็ต้องผ่านตรงจุดนี้ นะคะส่วนใหญ่ ก็ต้องมาเจอหลุมพรางตัวนี้คือหลุมพรางแห่งความว่าง ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเราจะต้อง เหมือนคำทางไปเรื่อยๆ แต่ต้องมีสติปัญญาโดยเดินทางของศีล ก็คือความเป็นปกติของจิตเนาะในการที่ต้องรักษา กายวาจาใจ สมาธิความตั้งมั่น และความสงบปัญญาคือการ ละภพ สภาวะใดเกิดขึ้นย่อมดับไปลงสู่ไตรลักษณ์ทั้งหมด เพื่อการเคลียร์จิตนะคะ ผู้ปฏิบัติทุกคนก็มีความปรารถนาที่จะ ออกจากทุกข์แต่วิธีออกจากทุกข์นั้น ก็มีหนทาง ไปตามการเรียนรู้มาซึ่ง แต่ละวิธีก็แตกต่างกันไป เพราะตามจริตแต่ละท่าน จึงต้องขวนขวายพิจารณาค้นคว้าไปด้วยสติและความเพียร นะในทางเดินแห่งโพชฌงค์นั่นแหละ สติ วินิจฉัยธรรม วิริยะความเพียร ที่จะปฏิบัตินะมีปิติความสุข มีความสงบใจปัสสัทธิมีสมาธิความตั้งมั่น มีความสุขมีปัสสัทธิความตั้งมั่นของสมาธิและมีอุเบกขาในการปล่อยวาง นะหรือวางจิตเป็นกลางนั่นเอง หลายท่านที่เดินเข้ามาถึงจุดแห่งความว่าง ก็คือด้วยสภาวะทั้งหลายของโลกนี้มีแต่ความวุ่นวาย นะไม่วุ่นวายภายนอกก็วุ่นวายภายในจิตของตัวเองนั่นแหละแต่ก็หาวิธีกันไป โดยการหามุมสงบหรือสถานที่สงบบ้าง หลีกเล้นจากผู้คนบ้างจนในที่สุดสามารถขยับเข้ามาสู่ในได้เรื่อยๆคือการเริ่มเคลียร์จิตของตนเอง นะ จนในที่สุด เราคิดเอาว่าความว่างเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ทำอย่างไรจะทำให้จิตนั้นว่าง เพราะว่าผู้พูด แม่ชีนี่ก็เคยผ่านตรงจุดนั้นมานะปรารถนาความว่างเพราะปฏิบัติไปเพื่อการวางแล้วก็ว่าง จนเราคิดเอาเองว่า วิธีนี้ไม่ยากเลยก็ทำจิตให้ว่างเข้าไว้ โดยที่ไม่เอาอะไรเลย การไม่เอาอะไรเลยนี่เป็นการปฏิเสธความจริงนะดูให้ดี เพราะว่า เราปฏิบัติไปทำไมเป็นการสะสมเพิ่มเติม จาก ความรู้ทั้งหลายมีความสงบไม่สงบมีความพอใจไม่พอใจ มีความรู้สึกนึกคิดความจำทั้งหลายเดี๋ยวจำได้จำไม่ได้ สุดท้ายวิธีที่นักปฏิบัติคิดเอาว่าดีที่สุดคือให้ว่างไปเลย ก็ไม่เอาสิ่งใดๆเข้ามาสู่จิตเลย นี่ผู้พูดเคยทำมา สุดท้ายเป็นยังไงรู้ไหมคะ สุดท้าย ได้ความว่างจริงๆ เป็นการได้มานะได้มาสภาวะหนึ่งคือความว่าง ปฏิเสธทุกอย่างเลยค่ะ อะไรเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือขึ้นที่ใจนี่ดับทิ้งหมดเลยไม่พิจารณา เมื่อดับทิ้งไม่พิจารณาสิ่งใดเลย เป็นการปฏิเสธความจริง ซึ่งทุกเนี่ยมีไว้ให้ดูมีไว้ให้เห็นแต่ไม่ได้มีไว้ให้ยึด นะแต่เราปฏิเสธทุกอย่าง ไม่ว่าอะไรเข้ามา สุขทุกข์อะไรไม่เอาหมดเลย อันนี้ประมาณสัก สิบสี่ปีที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นก็เป็นฆราวาสอยู่ เราคิดว่าทางนี้ดีที่สุด เป็นการสั่งสมเพิ่มเติมไม่ใช่เขี่ยออก การปฏิบัติธรรมซึ่งเป็นมรรคมัชฌิมาปฏิปทาเป็นการสละออก เป็นการละความยึดมั่นถือมั่นที่เราพอกพูนมาตั้งแต่กี่ชาติกี่ชาติกี่ภพชาติที่ผ่านมา ที่สั่งสมมาอยู่ในจิตนี้ ถ้าเราไม่เคลียร์ออก ไปเพิ่มความว่างเข้าไปเขาเรียกว่าหลงสภาวะ กลายเป็นปฏิบัติอะไรก็เป็น ผิดนอกเส้นทางของทางมรรคนะ ถูกอยู่ว่าต้องเป็นทางเดินที่จะต้องผ่านไปให้มีประสบการณ์ นะอย่างเช่น บัวที่เป็นบัวที่สวยงาม ดอกที่เบิกบานที่เรานำถวายพระพุทธรูปพระพุทธเจ้านะ ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก่อนที่จะเป็นบัวขึ้นมาได้ก็ต้องเป็นเถารากของบัวรากบัวขึ้นมาอยู่ในโคลนตมนะโคลนตมก็เปรียบเสมือนกิเลสทั้งหลายกิเลสตัณหาทั้งหลายในความยึดที่จะต้องดูดกิน ต้องอาศัยจนสามารถเติบใหญ่ขึ้นมา จนกลายเป็นดอกเป็นใบเป็นดอกขึ้นมาและส่งผลให้เป็นดอกที่สวยงามเด็ดออกไปบูชา เช่นกัน จิตของเราที่เป็นนักปฏิบัติ หรือเป็นมนุษย์ทั่วไปก็ต้องการความสุขนะแต่สำหรับนักปฏิบัติก็ต้องการพัฒนาความพ้นทุกข์ด้วยเช่นกัน จึงต้องศึกษาเรื่องของโคลนตมนี่ เพราะโคลนตมก็คืออาหารเลยนะ เป็นอาหารของบัวก็เหมือนกับอาหารของจิตนะแต่เป็นอาหารที่มันไม่ถูกต้อง เป็นอาหารที่ทำให้มึนเมา มัวเมาภพชาติ นะ เขาเรียกว่าก็กลายเป็น ออยู่กับธรรมชาติแบบเมาหลงยึดนะนะ เราจึงต้อง มาทำความเข้าใจโดยให้สติปัญญาเป็นพี่เลี้ยงสอนจิต ให้จิตตื่นขึ้นมาจากความหลงไหล หลงไหลในความเป็นตนของตน ไม่ว่าจะเป็นร่างกายจิตใจ ความรู้สึกนึกคิด ความจำในอดีตที่ผ่านมา ที่สั่งสมมา การถูกสอนมา ความคิดทั้งหลายที่ปรุงแต่งขึ้นมาจากเด็กที่ใสสะอาดนะจิตประภัสสร เมื่อมีสิ่งที่เป็นเมฆหมอกบัง ก็ทำให้ความประภัสสรนั้นหายไป เพราะว่า จากผ้าขาวถูกสั่งสมให้แต่งแต้ม จนในที่สุด กิเลสตัณหาอุปทานพาไป จนทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง เราจึงต้องมาเคลียร์จิตทั้งหลาย ว่าความจริงแล้วสติปัญญาสอนจิตเหมือนเด็กให้ตื่นขึ้นมา อย่าหลงไหลอย่ามัวหลับไหลให้ตื่นแล้วเบิกบานขึ้นมาเบิกบานตื่นรู้ขึ้นมาเป็นจิตพุทธะให้รู้ความจริงว่าทั้งหมดทั้งมวลล้วนแต่อิงอาศัยซึ่งกันและกันขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ได้แต่รู้เท่าทันได้ เมื่อรู้เท่าทันเราจะรู้ว่าเราควรตั้งจิตไว้แบบไหน นะใช้สติปัญญาสอนจิตไปให้เขารู้ความจริงว่ากาย ความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายความจำความคิดปรุงแต่งความรู้ทั้งหลายไม่ใช่เธอเลย เธอไม่รู้ตามความเป็นจริงเธอจึงหลับไหลอยู่บัดนี้เธอตื่นด้วยสติ ให้ระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันบางคนไม่เข้าใจคำว่าระลึกรู้คืออะไร อ่าลองดูซิเรานั่งอยู่เนี่ยเรารู้ไหมเรากินอาหารอยู่เนี่ยเรารู้ไหมให้รู้ตัวนั่นเอง นะอ่าเมื่อเรารู้ตัวมีสัมปชัญญะทั่วพร้อมด้วยสัมปชัญญะถี่ขึ้นถี่ขึ้นก็กลายเป็นสมาธิเขาเรียกสืบเนื่อง ซึ่งสมาธิความตั้งมั่นกับการรู้ปัจจุบันขณะเคลื่อนไหวรู้ตัวสำคัญที่สุดถ้า จะให้ชัดเจนที่สุดก็คือลมหายใจเพราะอยู่กับเราตลอดนะสติวิ่งอยู่สี่ฐานกายเวทนาจิตธรรมวิ่งทั้งวันนะอยู่สี่ฐานนี้ให้สืบเนื่องไปในแต่ละฐานให้รู้ตัว นั่นแหละสอนเขาแบบนี้จิตเขาจะเริ่มรู้ความจริง เหมือนเด็กน้อยที่ถูกสอนให้รู้โลกความจริง ไม่ใช่เป็นไปตามที่เขาบอกเขาบอกอย่างนั้นเขาบอกอย่างนี้ก็เท่ากับว่า เราขนาดเห็นด้วยตัวเองรู้ด้วยตัวเองยังต้องพิจารณาไตร่ตรองเลย อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆนะให้มีเว้นวรรคและกรองแล้วกรองเล่า กรองเพื่อให้รู้ตามความเป็นจริง นะถ้าเราไม่รู้ตามความเป็นจริงงานนี้จะต้องทำเดี๋ยวนี้แล้วทำอย่างไรบ้างวางแผนให้ดีด้วยความยินดีพอใจด้วยความเพียรวิริยะให้เกิดความ ฝักใฝ่ตั้งมั่นและใคร่ครวญย้อนดูว่า สิ่งนี้สำเร็จเกิดจากอะไรไม่สำเร็จเกิดจากอะไรเพราะสุดท้ายแล้วเราต้องทำให้สำเร็จขึ้นมาให้ได้ นะสิ่งสำคัญก็คือสรุปรวมเป็นเรื่องเดียวกัน การปฏิบัติธรรมเป็นการปฏิบัติเพื่อพัฒนา ตนพัฒนาจิตให้เป็น บุค เขาเรียกว่าจิต อาศัยขันธ์ห้าอยู่กับโลกใบนี้อย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนาแก้ไขตนด้วยการละกิเลสตัณหาอุปทาน กิเลสตัณหานี่ก็เหมือนโคลนตมสุดท้ายแล้วเราเรียนรู้โคลนตมเพื่อละโคลนตมกลายเป็นดอกก็เด็ดเอาไปใช้ แต่เราก็ต้อง ถ้าเราจะไม่ให้เกิดภพชาติอีกไม่ว่าสุขทุกข์สวยงามหรือไม่สวยงามหรือ สิ่งต่างๆที่ยังบัญญัติได้ในทางโลก ถ้าเราไม่ตัดภพตัดชาติก็ยังต้องไปเกิดอีก ไปเกิดเป็นอะไรต่ออะไรตามเหตุปัจจัยที่เราสร้างมา เราจึงต้องมาตัดรากถอนโคน ด้วยการสละ โลภโกรธหลงกิเลสตัณหาอุปทานออก ถ้าเราไปเอาแต่ความว่าง โลภโกรธหลงกิเลสตัณหาอุปทานก็ยังอยู่ ในจิตนี้เป็นตนของตนอยู่แค่เพิ่มความว่างเข้ามา แค่เราปฏิเสธความจริงและไปอยู่ในความว่าง จะว่างได้อย่างไรไปอยู่ในสิ่งเกิดดับ และมีตัวเราอยู่ในความว่างนั้นเป็นความว่างไม่จีรังเลย นะเป็นสิ่งเกิดดับที่จิตไปอาศัยอยู่เท่านั้นเองเขาเรียกว่าย้ายทุกข์ ก็ได้คุยกับอ่าได้สนทนากับพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ว่า ทุกวันนี้ติดกันอยู่ในความว่างเยอะมากด้วยการลัดสั้นของตัวเอง เพราะอะไรเพราะว่าการเดิน มรรคมัชฌิมาปฏิปทา ยากเหลือเกินเพราะต้องใช้กำลังมากมายทั้งกำลัง ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาด้วยศีลสมาธิปัญญาของมรรคนั่นเอง คราวนี้ก็อยากจะก้าวกระโดดละการก้าวกระโดดก็เจ็บนะ กระโดดไปข้ามไม่พ้นก็ต้องล้มลุกคลุกคลาน สุดท้ายแล้วต้องต้องกลับมาอีกกลับมาเดินใหม่ด้วยศีลสมาธิปัญญา ก็ไม่เป็นไรให้ให้เดินไปตรงนั้นก่อน อืม ปฏิเสธทุกข์ไม่ได้หรอก อาจจะบอกว่าไม่ทุกข์เลยไม่ทุกข์เลยแต่ข้างในเราย่อมรู้ตัวเองอยู่ว่าทำไมมันจะมีข้อสงสัย ว่าว่างแล้วทำไมยังสงสัยว่างแล้วทำไมยังเป็นอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะผู้พูดเคยเป็น คือ เมื่อเราไปอยู่ในความว่างปฏิเสธทุกอย่างความจำหายนะ ไม่ใช่หายแบบ การไม่ยึดถือความจำไม่ยึดถือสัญญาแต่เป็นความจำที่หายจากการปฏิเสธความจริง กลายเป็นไม่รับรู้เรื่องทั้งหลาย ปฏิเสธว่าโลกนี้ไม่มีอะไร อย่าลืมเรายังอาศัยโลกอยู่อยู่ในปัจจุบันนะ จิตไม่มีจิตไม่ยึดในโลกนี้แต่เรายังต้องทำหน้าที่นะหน้าที่การงานหน้าที่ของทางโลกปฏิเสธไม่ได้ ฉะนั้นก็เลยกลายเป็นเขียนหนังสือไม่ได้นะคะความจำหายหมดเลย รอเวลาเช้าเย็นเช้าเย็นนอนกินเช้าเย็นขับถ่ายแค่นี้เอง จนกลายเป็นมันไม่ใช่แล้วไม่ถูกทางแล้วเพราะว่า ความทุกข์ก็ยังมี ยิ่งใช้อยู่กับครอบครัวกับ หน้าที่การงานนะ หายหมดเป็นไปไม่ได้ทำให้ล้มเลยนะเพราะอย่าลืมจิตยังอาศัยขันธ์ห้าอยู่แล้วถ้าเราไม่เอาโลก หมายความว่าไม่ทำหน้าที่ในโลก แล้วเราจะอยู่ได้ยังไงในเมื่อยังต้องอิงอาศัย ต้องกลับมาใหม่มาเดินใหม่แล้วมาเรียนรู้ใหม่ เพราะว่าการแค่ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ห้า มีกิเลสตัณหาอุปทานพายึดนี่ แล้วเราไม่เคลียร์กิเลสตัณหาอุปทานในการสละรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้ เท่ากับเราเพิ่มแค่ความว่าง เข้ามาเท่านั้นเอง ทุกอย่างยังเกิดดับอยู่ในจิตใจ คุณย่อมสงสัยแน่นอนฉะนั้นวิธีก็คือใช้สติปัญญา สอนจิตให้เรียนรู้ความจริงและสำลอกออก สำลอกกิเลสตัณหาอุปทานในความยึดมั่นในขันธ์ห้านั่นเองเนาะว่าร่างกายเนี้ยใช่เราจริงหรือความรู้สึกใช่เราจริงหรือความจำความรู้ทั้งหลายความปรุงแต่งความเห็นทั้งหลายใช่เราจริงหรือรู้ได้รู้ได้ทุกเรื่อง แต่ไม่ยึด มาเป็นเราในทุกๆเรื่อง อย่าลืมนะ ว่า ระหว่างที่ว่างไปเลยขันธ์นอกสิ่งนี้อยู่ข้างนอกปฏิเสธไปหมด แล้วเราก็เอาแต่ตัวว่าง แต่กลายเป็นว่า เราไม่พิจารณาในส่วนที่เข้ากระทบเข้ามา ขันธ์นอกมันก็เข้ามากระทบอยู่นั่นแหละแล้วก็ปฏิเสธมัน ก็กลายเป็นว่าเราปฏิเสธความจริงให้เรายอมรับในขันธ์การทำงานของขันธ์แต่จิตไม่ไปยึดในขันธ์อันนี้เป็นเรื่องของมัชฌิมาปฏิปทา ในเรื่องของศีลสมาธิปัญญา นะไม่อย่างนั้นจะกลายเป็น อ่าไปยึดติดในความว่าง ว่างไม่มีอะไรกลายเป็นผมลูกฟักนะก็ได้อ่าปรึกษาพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ท่านว่าเป็นผมลูกฟักก็ให้ระมัดระวังเพราะว่ายังไม่เคลียร์กิเลสตัณหาอุปทานออกจากจิตเลยเป็นการปฏิเสธอันไหนไม่ชอบก็ปฏิเสธไปอันไหนชอบก็ดึงเข้ามาเนี่ยยังไม่ได้เคลียร์กิเลสตัณหาโลภโกรธหลงเลยเราจะทำยังไงเราก็ต้องมาพิจารณาให้ดีอย่าเสียเวลานะเราถูกทดสอบนะทางเดินน่ะมีทดสอบมีข้อสอบมาให้เราเดินมากมายไม่สอบทางการรู้ตัวตื่นขึ้นมานี่ก็สอบทางการหลับเนาะแต่ถ้าจิตรู้แล้วเนี่ยจิตเขาไม่หลับเขาเคลียร์ได้ทั้งหมด ฉะนั้นมันจะไม่มีข้อสงสัย ยกเว้นคุณจะบอกว่าคุณไม่สงสัยทั้งๆที่ภายในสงสัยอยู่เขาเรียกปฏิเสธความจริง อ่า กลายเป็นว่าไม่ทบทวนไม่พิจารณาเขาเรียกธรรมวิจยะ อ่าจริงอยู่ว่า แม่ชีก็เคยเป็น ว่าสุดท้ายแล้วมันต้องว่างไม่มีอะไร แต่กำลังของเราอ่ะในความไม่มีอะไรในในความไม่มีอะไรน่ะ คุณมีภูมิรู้ขนาดไหนคุณมีสติปัญญาขนาดไหนในการแก้ไขความยึดถือของจิต ถ้าจิตสละได้จริง เขาจะเบาของเขาเองด้วยการรู้ตามความเป็นจริงเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงหมดเลยและจิตเขายอมรับได้ นั่นคือภูมิจิตเขาเต็มภูมิ แต่ถ้าปฏิเสธทุกอย่างมันสงสัยแน่นอน นะจิตสงสัยอ่ะถ้าเราปฏิเสธมันก็มีเราอยู่ในนั้นในความว่างในความไม่สงสัย มันมีเราหมดสงสัยก็มีเราไม่สงสัยก็มีเรา จะบอกว่า อ่านิพพานมีอยู่แล้วนิพพานไม่มีไม่เป็น นิพพานไม่มาไม่ไป นิพพานไม่มีบทบัญญัติได้เพราะเป็นเหนือสมมุติ เป็นวิมุตติ ซึ่ง นิพพานไม่ได้มีอยู่นะ อ่า ประภัสสรมีอยู่ แต่ว่าประภัสสรเนี่ย อ่ามีตัวตนอยู่นะเมื่อไหร่ที่จิตเราว่างสบายดีไม่มีสิ่งใดมาเจือปนก็ประภัสสร แต่เด็กทำไมจิตประภัสสรก็เพราะว่าเด็กไม่มีความรู้สึกนึกคิดอะไรมากนอกจากหิวนม หรือว่ารำคาญตัวก็ร้อง อ่าแต่เขาก็ยัง ยังมีตัวตนอยู่ในนั้นอ่าคราวนี้ถ้าโตขึ้นโตขึ้นมีการเจือปนด้วยอ่าความยึดมั่นถือมั่นเข้าไปแล้วความประภัสสรก็หายไปเรื่อยๆนะแต่ยังไม่ใช่นิพพานนะ อ่านิพพานคืออะไรบัญญัติไม่ได้เนาะอ่าถ้าเกิดเราสำลอก อวิชชาความไม่รู้ตามความเป็นจริง อ่าสามารถเข้าใจว่าสามารถเห็นสภาวะต่างๆสิ่งที่ถูกรู้นั่นน่ะถูกเห็นแล้วด้วยญาณปัญญา แล้วก็ไม่ยึดถือว่าสิ่งที่รู้นั้นเป็นเรา อ่าเท่ากับว่าสละละวางถอดถอนอวิชชาออกจนกลายเป็นวิชาความรู้ความจริงขึ้นเรื่อยๆอ่าสำลอกออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนในที่สุด เมื่อไม่มีเราไม่มีของเรา ทุกสภาวะล้วนแล้วเกิดดับในตัวของมันเอง ต่างอันต่างจริงต่างต่างอันต่างอิสระเป็นเช่นนั้นเอง นั่นแหละ ความนิพพานจะจะปรากฏ ปรากฏโดยที่ไม่มีคำบัญญัติ นะแม่ชีไม่อธิบายเรื่องนิพพานนะคะ ความที่จิตที่อิสระ ว่างของจริงจากการไม่ยึด ว่างของจริงจากการว่างในว่างอีกทีหนึ่งโดยไม่มีใครเป็นผู้ว่าง จิตที่ไม่มีแรงยึดเหนี่ยวเขารู้ใน เขาเรียกว่ารู้เฉยๆเป็นญาณปัญญาเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงนั่นแหละ คือความเป็นอิสระความพ้นทุกข์ที่ไม่มีสิ่งใด ที่เป็นเครื่องเสียบแทงจิตได้ ก็ขอให้นักปฏิบัตินักภาวนาทุกท่านพิจารณากันให้ดีอย่าเสียเวลา จะได้มาค้นคว้าตัวเอง และแก้ไขกิเลสทั้งหลายโลภโกรธหลงที่หลงยึดมากี่ภพกี่ชาติ ทำไมยังมีโกรธแต่ปฏิเสธบอกว่าไม่เป็นไรหรอกสิ่งนี้คือกิเลสเนี่ยมันพาให้เราเนี่ยมันละเอียดมากนะมันพาให้เราหลงทาง ไม่เป็นสิ่งใดก็สิ่งหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อให้เข้าข้างเจ้าของ เพื่อความอยากของเจ้าของไม่ได้ละเลยนะไม่ได้ละกิเลสตัณหาอุปทานความอยากทั้งหลายยังมีอุปทานความยึดมั่นถือมั่นอยู่มากมาย ผู้ปฏิบัติธรรมย่อมเข้าถึงซึ่งธรรมและสามารถอยู่กับทุกสภาวะได้ และมีสัมปชัญญะในการที่ผู้คนยอมรับ ในจิตที่เป็นธรรมชาติด้วยไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมแล้วมีปัญหากับทุกคนทะเลาะกับทุกคนเลยบอกว่า ของตนถูกต้องแล้วของเขาผิดมันยังมีผูกผิดนะแล้วยังจะมีตัดสินความทั้งหลายทั้งปวงจนทำให้ตัวเองทุกข์โดยไม่เข้าใจธรรมชาติของบุคคลสิ่งของหรือสภาวะต่างๆจนกลายเป็นวุ่นวายไปหมดเพราะมีตนนั่นแหละสังเกตให้ดีฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่าน ระมัดระวังเรื่องความว่าง ซึ่งว่างว่างแบบไหนว่างนอกอ๋อว่างจากมีสถานที่ว่าง ว่างในคือว่างจากการที่ มีที่ว่างให้เข้าไปแอบอยู่ แล้วบอกว่าเป็นความว่างแต่ตัวมีตัวเองอยู่กับว่างในว่างคือว่างอยู่ก็รู้ว่าว่างแต่ไม่ยึดในความว่างนั้น ไม่ว่างก็รู้ไม่ว่างแต่ก็ไม่ยึดสุขก็รู้ทุกข์ก็รู้สงบก็รู้ไม่สงบก็รู้แต่ไม่ยึดนั่นคือว่างของจริงจากการที่สละออก นะก็ขอให้ความบริสุทธิ์นี้บังเกิดขึ้นแก่จิตทุกทนจนสู่ซึ่งธรรมอันประเสริฐคือความพ้นทุกข์คือพระนิพพานของจริงนะคะก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่มีความตั้งใจดีปฏิบัติแม้จะมี อุปสรรคบ้างก็ขอให้ทุกท่านมีความตั้งมั่นและเชื่อมั่นในพระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาของพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้เข้าถึงธรรมอันประเสริฐคือความพ้นทุกข์คือพระนิพพานด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญสาธุเจริญธรรมค่ะ